มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ศาสตร์แห่งการดูแลรักษาสุขภาพแนวใหม่ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพสำหรับผู้ที่จบปริญญาตรีทุกสาขา รับจำนวนรุ่นละ 35 คน
พี่สาวเนี่ยนะคะก็บอกได้เลยว่าทุกคนนี่เรียนได้หมด อายุไม่เกี่ยวนะคะ อยู่ที่ความตั้งใจที่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าการเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะคะ อายุ100 ปีก็เรียนรู้ได้ทำให้เรารู้ว่าอายุที่ยืนยาวที่สุด 122 ปีเนี่ยเขามีกันได้ แล้วเราล่ะ เราจะละเลยสิ่งเหล่านั้นเหรอกับคนที่เรารัก ให้ดูแลตัวเราและคนรอบข้างให้ดีนะคะพี่ยังเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เรียนไม่ยากนะคะ ถ้าเราฝึกฝนนะคะ อาจารย์น่ารักมากๆบอกได้เลย ให้ความรักให้ความอบอุ่น แล้วก็มีการติวด้วยนะคะ อย่างเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะคุณเป้ก็จะบอกติวนู่นนั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำเรื่องยากๆให้ง่ายเข้าใจง่าย ๆ โดยเฉพาะที่พี่สาวมาเรียนที่ DPU แห่งนี้นะคะ มีความรู้สึกประทับใจมากๆ ทั้งหลักสูตรเอ่ยทั้งอาจารย์ผู้สอนเอ่ยสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อนก็น่ารักนะคะคุณเบิ้ลค่ะ ก็จะมีการติวกันในกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก่อนสอบค่ะ น่ารักมากๆ อย่างน้อยที่สุดพี่สาวก็เชื่อว่าเราได้กัลยาณมิตรอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากๆ ที่จะช่วยกันจรรโลงโลกนี้แล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ให้มีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขสโลแกนพี่สาวนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ให้พวกเรามีสุขภาพดีนะคะ จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต
เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามที่ 081-818-9937 02-578-0040 และ 02-907-0248